หมู่บ้านชิปโปชิปโปชิปโป หมู่บ้าน chippo หนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวก้าวเต็มหมู่บ้านครูยงนายับมีพอชื่อไก่พอเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหารเขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเรานั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอนชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้าน chippo หนึ่งเก้า
เฮ้ยที่นี่หรือเปล่าที่เสาหลักแห่งไฟบอกว่ามีผี
มั่วแล้วเซนิสึผีเผลออะไรไม่มีจริงหรอกมีแต่อสูร
ผีไม่มีมีแต่อสูรแล้วมันต่างกันตรงไหน
ก็ผีจะหลอกคนไงแต่ว่าอสูรกินคนเพราะงั้นเราไม่ได้มาปราบผีเรามาปราบอสูร
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วผีกับอสูรมันต่างกันตรงนี้
เออเพราะงั้นเราคือหน่วยปราบอสูรเว้ยไม่ใช่หน่วยล่าท้าผี
มันเป็นจังสีนี่เองเฮ้ยทันจิโร่ข้ารู้สึกได้ถึงความอันตราย
มันเป็นความรู้สึกแบบไหนวะ
ความรู้สึกแบบสไปเดอร์แมนอะเวลาที่มีอันตรายมาใกล้ก็จะรู้สึกยิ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 ก
คันผมงอกแล้วคิดไปเอง
เฮ้ยกูว่าต้องเชื่ออิโนสุเกะนะเว้ยเพราะว่าอิโนสุเกะมันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าแหลมคมมากอะ
จริงเหรอสัญชาตญาณสัตว์ป่าเฮ้ยดีว่ะแค่เอาหัวหมูมาใส่มึงก็มีสัญชาตญาณสัตว์ป่าแล้วแบบนี้ก็หมายความว่าเซนิสึมึงมีสัญชาตญาณผลไม้
หมายความว่าอย่างไร
มึงเอาเงาะมาใส่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอปราณวารีกระบวนท่าที่สามปลาดุกชนเขื่อน
นั่นมันของกู
เฮ้ยทันจิโร่เซนอิสึข้ารู้สึกเหมือนกับว่ามันมาใกล้เรื่อยๆนะ
เฮ้ยจริงเหรอ งั้นน่าจะหมายความว่าเรามาถูกที่แล้วล่ะที่นี่คือหมู่บ้านที่มีอสูรอยู่จริงๆ
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงกูต้องเตรียมนอนแล้วล่ะ
จะนอนทำไมฮะเดี๋ยวก็ตายหรอก
นอนเพื่อที่จะใช้ปราณวารี
ก็บอกว่านั่นมันของกู
อะไรเนี่ยทันจิโร่ขอยืมใช้หน่อยไม่ได้ไง
เอองั้นกูใช้ปลาหนัสนีของมึงนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ให้เอองั้นกูใช้ของกูเองก็ได้
แหมที่ของตัวเองละห่วง
ทันจิโร่เซนอิสึข้าได้ยินเสียงมันมาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ
หูดีแท้ตอนนี้อยู่ในระยะประมาณเท่าไหร่ละ
เตรียมชักดาบได้แล้วอยู่ในระยะประมาณสิบกิโล
ตั้งสิบกิโลแล้วมึงจะรีบบอกทำไมเนี่ยกว่ามันจะมาถึงนี่กูมีครอบครัวมีลูกมีหลานเรียบร้อยแล้ว
โหมึงดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอิโนสึเกะ
แถมยังรู้ด้วยนะว่าเป็นเสียงของอสูร
อ้าวเหรอบอกเร็วไปเหรออ่ะงั้นเดินทางต่อไปเถอะ
เออเอางี้ละกันข้าก็มีประสาทสัมผัสทางจมูกที่ดีนะเว้ยได้กลิ่นอสูรถ้าเกิดว่ามันมาอยู่ในระยะเนี่ยเดี๋ยวข้าจะเป็นคนบอกเอง
ไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้มากกว่ามึงละกัน
ไปเข้าไปในหมู่บ้าน แปลกจังในหมู่บ้านไม่มีคนเลยงั้นเราคงมากันถูกที่แล้วล่ะนี่หมายความว่าชาวบ้านโดนอสูรกินไปหมดแล้วเหรอ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนักเฮ้ยทันจิโร่สัมผัสอะไรได้บ้างไหม
ปราณวารีกระบวนท่าที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด
มันมีท่าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอมึงจำหมดได้ยังไงเนี่ย
ดมกลิ่นอสูร
ถึงว่าท่าเยอะแค่ดมกลิ่นก็ยังเอามารวมในกระบวนท่า
เฮ้ยแย่แล้วสิ
เป็นไงทันจิโร่เกิดอะไรขึ้น
กูได้กลิ่นหมูเน่าจากหัวอิโนสุเกะ
เฮ้ยอะไรไม่เกี่ยวเลย
ประสาทสัมผัสกูพังเพราะหัวมึงนี่แหละ
ยังมันยังไม่เน่ายังใช้ได้อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาทำอาหารกินกันนะ
เฮ้ยนั่นเซนยิสึได้ยินไหม
ได้ยินชัดเลยทันจิโร่มันอยู่ตรงโน้นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ไม่นะกูว่าเสียงเหมือนกำลังกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยชักดาบ
ชักดาบ อิโนสุเกะจมูกกูพังอยู่ฟังเสียงดิว่ามากันกี่ตัว
หลายตัว
แล้วมากี่ตัวละโว้ย
ก็หลายตัวนะเออขอบใจมากกูจะหลับละ
ฮะในสถานการณ์แบบนี้มึงหลับได้ด้วยเหรอเซนยิสึ
หลับไม่ได้ก็ต้องฝืนแล้วเว้ยเพราะว่าปราณอัศนีของกูเนี่ยต้องหลับก่อนถึงจะโจมตีได้
ร่ำเรียนวิชามาจากใครวะกูขอทราบชื่ออาจารย์มึงหน่อย
จำไม่ได้เหมือนกันสอนวิชากูวันเดียวแกก็ตายแล้ว
สอนวันเดียวตายถึงว่าได้มาท่าเดียวตายเพราะอะไร
เห็นแกบอกว่าภูมิใจที่มีลูกศิษย์อย่างกูแล้วก็ฆ่าตัวตายเลย
กูว่าน่าจะเป็นตรงกันข้าม
เฮ้ยทันจิโร่เซนอิสึมันมาแล้ว
ปราณวารีกระบวนท่าที่ สิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า สตางค์
โหมีเศษด้วยเหรออ้าวไม่มีชื่อท่าเหรอ
กูพูดแต่จำนวนกระบวนท่าแล้วก็ลืมไปแล้วว่ามันชื่อท่าอะไร
กระบวนท่ามึงนี่มีเป็นล้านๆเลยกระบวนท่ากูมีท่าเดียวว่าแต่มึงจะโจมตียังเนี่ย
เดี๋ยวกูคิดชื่อท่าก่อนถ้ายังไม่พูดชื่อท่ามันก็ปล่อยออกไปไม่ได้ เออจำได้แล้วน้ำมากระจาย
โหสุดยอดเยี่ยมไปเลยทันจิโร่นายปล่อยรัวๆไว้แบบนั้นแหละ
แล้วพวกมึงจะทำอะไรต่อกูปล่อยนานมากไม่ได้นะเว้ยเพราะว่ามันต้องใช้น้ำในร่างกายกู
เอองั้นเดี๋ยวกูโชว์มั่งว้าวอินุสเกะจะโชว์เหรอปลาหมูกระทะกระบวนท่าที่สามกระทะปลอมสนิมขึ้น
ทำไมชื่อท่ามันน่ากลัวจังวะ
มีสนิมด้วยอ่ะ ว้าว
ว้าวกระทะบักใหญ่
ท่าโคตรทรงพลังและอันตรายท่าของมึงเทียบไม่ติดเลยทันจิโร่
กูยอมเฮ้ยไม่ดีมันไม่ใช่แบบนั้นนี่ยังไม่ใช่กระบวนท่าที่เก่งที่สุดของกูหรอก
แล้วกระบวนท่าที่เจ๋งคือท่าไหน
กระบวนท่าที่โหดที่สุดนะเว้ยคือปราณวารีกระบวนท่าที่สี่หมื่นล้านสามแสน
มึงพอเหอะบีบๆเอามารวมกันบ้างก็ได้นะท่าหลายๆท่าเนี่ย
ทำไม่ได้อาจารย์กูเก่ง
กูว่าอาจารย์มึงเพี้ยนมึงด้วย
เซนยิสึพูดมากใช่ไหมไหนโชว์ดิ
ได้ดูให้ดีต้องหลับก่อนอะเล่านิทานให้ฟังหน่อย
ดูมึงจะลำบากอ่ะ
เร็วกูต้องหลับเดี๋ยวนี้
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ครอก
เฮ้ยหลับแล้วเหรอหลับง่ายขนาดนี้ไม่ต้องเล่านิทานก็ได้
ปราณอัศนี
หลับแล้วพูดได้ยังไงนี่ตกลงมึงแกล้งหลับใช่ไหม
กูหลับจริงอันนี้กูละเมอ
แน่มีโต้ตอบได้อีก
กระบวนท่าที่หนึ่งไฟดับ
ชื่อท่าชวนหดหู่ใจมาก โอ้โหความเร็วยังกับสายฟ้า
เฮือเนซึโกะ
อ้าวละเมอถึงน้องสาวกูอีก
ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
ใช่จำนวนอสูรไม่น้อยเลยนะเมื่อกี้ที่บุกเข้ามาโจมตีพวกเราแบบนี้มันชัดเจนเลยว่าที่เนี่ยมันต้องมีหัวหน้าใหญ่อยู่ไม่งั้นคงจะไม่มีลูกน้องเยอะขนาดนี้
นั่นน่ะสินะ แต่บางทีแล้วไอ้ตัวที่เราฆ่าไปหลายๆตัวหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นตัวหัวหน้าก็เป็นได้นะ
ไม่ใช่หรอกเซนอิสึเสาหลักแห่งไฟบอกว่าอสูรที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของที่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายผู้หญิงและนอกจากนั้นยังเป็นอสูรระดับข้างขึ้นด้วย
อสูรระดับข้างขึ้นมันคืออะไร
เฮ้ยอะไรเซนอิสึไม่รู้จักอสูรข้างขึ้นเหรอ นี่ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของหน่วยล่าอสูรเลยนะ
ก็ไม่รู้ดิไม่รู้จริงๆวันๆเอาแต่มอสาว
เออก็ได้งั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะได้เตรียมตัวรับมือถูกในหมู่อสูรทั้งหมดที่อยู่บนโลกใบนี้นะเว้ยมันจะมีอสูรอยู่พวกหนึ่งชอบปีนบันไดไปชั้นสองของบ้านคน
เออแล้วไงต่อ
และในระหว่างที่ปีนนั่นเองมันก็จะมีอสูรอีกกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ข้างๆบันไดนั่นแหละอสูรข้างขึ้น เป็นไงน่ากลัวไหม
อสูรข้างขึ้นหรืออสูรข้างบันได
อ้าวแล้วบันไดนี่มันสำหรับปีนขึ้นเปล่าล่ะ
ใช่ปีนขึ้น
นั่นแหละไอ้พวกที่จับบันไดอยู่นั่นแหละคืออสูรข้างขึ้น
มึงไปเอาความรู้แบบนี้มาจากไหนเนี่ยทันจิโร่
กิยูเล่าให้ฟัง
โอ้ยทันจิโร่เอ้ยว่าแต่กิยูนี่กิยูไหนวะ
กิยูก็เสาหลักวารีไงเสาหลักแห่งน้ำ
ฮะเสาหลักแห่งน้ำผู้ใช้ปราณวารีอีกคนเหรอ
ถั่วต้มแต่ว่าจะออกแนวคนละสายนะอันนั้นของเขาแนวสายหมอก
อ้าวแล้วของมึงเป็นแนวไหนทันจิโร่
ของเหลวคือน้ำนี่มันมีหลายสถานะนะเว้ยเป็นได้ทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซปราณวารีของกูเป็นแนวของเหลวส่วนปราณวารีของกิยูเป็นแนวก๊าซ
อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นมันก็หมายความว่าคงมีใครอีกสักคนที่ใช้ปราณวารีเป็นแนวสายของแข็ง
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทันจิโร่รู้สึกไหม
ใช่รู้สึกถึงรังสีอำมหิตกลิ่นอายของอสูรแรงมาก
กลิ่นหัวหมูเน่าของอิโนสึเกะหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่อันนี้คนละอย่างกันเลยกลิ่นแรงกว่ามากอะ่ะเออพอพูดถึงอิโนสึเกะแล้วมันหายไปไหน
เออนั่นดิหลังจากที่มาใช้ปราณหมูกระทะก็หายไปเลย
เฮ้ยแปลกนะปกติมันต้องโผล่มาใกล้ๆเราตลอดเวลา
หรือว่า
ไม่อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นอิโนสึเกะเอาตัวรอดได้เสมอเว้ยกับพวกอสูรกระจอกกระจอกเนี่ยไม่น่าจะคณามือของอิโนสึเกะหรอก
ก็นั่นสินะงั้นแปลว่าสัมผัสของอสูรที่รุนแรงเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่อิโนสึเกะ เป็นไงทันจิโร่
เฮ้ยเซนิสึ นี่ถ้าเดาไม่ผิดนะกลิ่นนี้แหละคือกลิ่นของหัวหน้าอสูรของที่นี่
กลับบ้านกันเถอะ
เอาพอเจอหัวหน้าอสูรแล้วจะชวนกลับบ้านงั้นมึงมาทำไมเนี่ย
มาล่าอสูรแต่เฉพาะตัวกระจอกกระจอกนะ
เซนอิสึหัวหน้าอสูรนี่เป็นผู้หญิงนะตัวเดียวเราอะผู้ชายทั้งสองคนไม่ต้องไปกลัวเราผู้ชายสองคนรุมได้เลยแมนๆอยู่แล้วรุมต่อยผู้หญิงอะ
มันแมนตรงไหนวะ
ก็แมนตรงที่ว่าเขาส่งมาตัวเดียวถ้าตายก็ตายตัวเดียวแต่เรานี่ส่งไปสองถ้าตายนี่ตายสองคนเลยนะเว้ยเห็นป่าว่าใครที่ขาดทุน
ก็ต้องพวกเราอยู่แล้วตายไปสองคนขาดทุนแน่ๆ
เออนั่นไงเห็นไหมพวกเรานี่แหละเสียเปรียบแมนไหม
เออว่ะแมนจริงๆด้วยงั้นยิ่งพวกเรามากันหลายๆคนนี่แปลว่ายิ่งแมนมากๆ
ก็ใช่ไงฝั่งนั้นนะโคตรขี้โกงส่งมาเสียแค่ตัวเดียวแต่ด้วยความที่พวกเราเป็นคนดีเพราะงั้นส่งมากันเยอะๆได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเปรียบยอมยอม
ตรรกะของมึงนี่ทำเอากูปวดหัวเลย
ขอบใจที่ชม
เอาล่ะงั้นพวกเราต้องมาวางแผนกันหน่อยในเมื่อเหลือสองคนไม่รู้อิโนสึเกะไปไหน
เออไหนเซนดิสึเองเสนอแผนมาก่อนดิ
แผนของกูก็บอกไปแต่แรกแล้วไงว่าจะกลับบ้าน
ไม่เอาเอาแผนต่อสู้สิ
ทันจิโร่เดี๋ยวข้าจะใช้ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งคอยก่อกวนเพราะว่ากระบวนท่าอัศนีนี่มันไม่ได้แรงนะเว้ยมันแค่รัวเฉยๆ
อ๋อคอยก่อกวนสินะเอองั้นแปลว่า damage หลักให้เป็นหน้าที่ของกู
มีกระบวนท่าอะไรเจ๋งๆบ้างเอาแบบที่มันเจ๋งกว่ากระบวนท่าปลาดุกชนเขื่อนน่ะ
เออมีอยู่เยอะเลยแหละมีเยอะมากแต่ว่าต้องดูศัตรูก่อนนะว่าเป็นแนวไหนจะได้เลือกใช้ให้ถูกต้อง
อ๋อเข้าใจแล้วการที่มีกระบวนท่าเยอะๆมันก็ดีแบบนี้แหละปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ
แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าอสูรตัวไหนเราก็จำเป็นจะต้องเล็งจุดตายที่คอเท่านั้นแหละเราต้องตัดหัว
ใช่ต้องตัดหัวเท่านั้นแต่บังเอิญว่าตอนที่กูหลับในใช้ปราณอัศนีเนี่ยกูไม่ได้เล็งเป้านะกูมั่วเพราะงั้นก็จะไม่รับปากว่าจะไปโดนคอของอสูร
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นเดี๋ยวกูจัดการเองเซนิสึ
เอาล่ะพร้อมกันหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ให้นี่มัน
อิโนสุเกะ
อิโนสึเกะมึงไปทำอะไรตรงนั้นอ๋อกูว่างกูก็เลยมาให้เขากินเล่น
เอางั้นเหรอโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยอุตส่าห์เป็นห่วง
กูประชดโอ้โหเห็นแบบนี้ยังจะถามอีกว่าแต่มึงปลอดภัยดีใช่ไหมเออกูปลอดภัยดี
อายะอสูรตัวนี้นี่หรือผู้หญิงที่เสาหลักแห่งไฟบอก
ตุ๊กตาผีว่ะทันจิโร่
ยังหลอนเดี๋ยวพอจบศึกนี้กูขอไปกระโดดถีบเสาหลักแห่งไฟหน่อยนะ
เออถ้าเกิดว่าได้กลับไปนะกูขอด้วยอสูรตัวนี้กินหมูว่ะ
เฮ้ยอิโนสุเกะได้ข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์
ทันจิโร่อสูรตัวนี้มันไม่มีคอฮะ
ฮ่า
ทันจิโร่อสูรไม่มีคอ
เฮ้ยไม่มีคอก็ไม่มีจุดอ่อนดีวะแล้วเราจะสู้แบบใด
ถอยไปตั้งหลักคือว่ายังไงอสูรตัวนี้มันก็กินหมูอยู่มันไม่สนใจพวกเราหรอก
เออกูเห็นด้วยกลับไปคิดแผนใหม่
นี่พวกมึงจะทิ้งกูเหรอมึงนั่นแหละทิ้งกูถ้าเกิดว่าพวกกูออกไปจากตรงนี้แล้วมึงไม่ตามมาแปลว่ามึงอ่ะทิ้งกู
ใช่ใช่ใช่มึงอย่าทิ้งพวกกูนะ
พูดบ้าอะไรเนี่ยห้ามไปไหนช่วยกูเดี๋ยวนี้ยาอิโนสึเกะ
อิโนสุเกะ
โทอิโนสึเกะโดนกัดหัวขาดเลย
เซนิสึคอยจำไว้ด้วยนะว่าหัวหมูมันกลิ้งไปทางไหน
จะเอากลับไปฝังศพให้ใช่ไหม
เฮ้อจะเอาไปต้มกิน
กูกินด้วยเฮ้ยกูยังไม่ตายแค่หัวหมูหลุดออก มึงเป็นใครวะเนี่ย
อสูรมาอีกตัวแล้วว่ะ
อ้าวกูก็อิโนสึเกะไงฮะเนี่ยนะอิโนสึเกะตอนถอดหัวหมู
โอ้โหไหนมึงอวดว่าหล่อนักหล่อหนาจนต้องหาหัวหมูมาใส่เพราะว่าสาวๆชอบมาวุ่นวาย
อ้าวแล้วไม่รอเหรอทันจิโร่ฆ่ามันก่อนหรือว่าฆ่าอสูรก่อนดี
ฆ่ามันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆพวกมึงโกรธแค้นอะไรกูเนี่ยอีตัวไร้ประโยชน์กลับไปใส่หัวหมูของมึงซะ ทีนี้ก็เหลือแต่เราสองคนกับอสูรตัวนี้แล้วสินะ
ใช่เลยเซนิสึแต่ที่สังเกตได้เมื่อกี้นะอสูรตัวนี้ไม่น่าจะมีความสามารถในการโจมตีแบบพิเศษนะน่าจะเป็นแนวถึกอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มีคอ
งั้นอย่ามัวเสียเวลาเริ่มเลยทันจิโร่เหล่านิทาน
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว
ค่ะ ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งไฟดับ
ยังโหดเหมือนเดิมเอาละปราณวารีกระบวนท่าที่สองปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอร่อยดีเฮซัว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 
เอีย
เซนิสึพลาดท่าแล้ว
ไม่ต้องสนใจกูทำต่อไป
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยทำไมมันไม่ตายสักทีวะถึงแม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องแต่ก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นฟูได้ตลอดเวลาอิโนสุเกะพอจะรู้เหตุผลไหม
เหมือนกันเลยตอนแรกที่กูเจอน่ะกูก็ไล่ฟาดไล่ฟาดอยู่งั้นแหละแต่มันก็ฟื้นฟูได้ตลอดเวลาเหมือนกันจนโดนกัด
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่มีทางชนะดินี่ถ้าเกิดรู้ว่าคอมันอยู่ตรงไหนนะทีเดียวก็จบแล้วเฮ้ยเซนิสึไหวไหมเซนิสึ
กูว่าคราวนี้มันหลับจริง
งามไส้ละทีนี้
เฮ้ยทันจิโร่แต่ว่าข้าเคยได้ยินมาอยู่นะ
ได้ยินเรื่องอะไรเหรอ
ว่าถ้าหากไม่สามารถตัดคอของอสูรได้เนี่ยมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะกำจัดอสูรได้
มีวิธีแบบนั้นด้วยเหรอมันคืออะไร
ก็ใช้ปราณตะวันไงปราณตะวันที่มึงเคยใช้ได้นะ
ปราณตะวัน
ใช่ปราณตะวันใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
เคยใช้อยู่นะตอนจะชงกาแฟตอนเที่ยงคืนมันมืดๆน่ะใช้ปราณตะวันส่องแสง
ใช้ปราณตะวันเพื่อที่จะชงกาแฟกินเหรอวะ
เออก็มีประโยชน์แค่นั้นแหละที่เคยใช้มาเนี่ย
โอ้ยทันจิโร่ลองใช้ใส่กับอสูรดู
ทำไมถึงมั่นใจนักวะ
เขาว่ากันว่าอสูรกลัวแสงอาทิตย์เว้ยปราณตะวันก็เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ดังนั้นไม่ต้องฟันคอก็ได้ฟันตรงไหนก็อร่อย
ฟันตรงไหนก็อร่อย ได้งั้นเดี๋ยวจะลองใช้ปราณตะวันดู
กูเอาใจช่วยทันจิโร่
เอาละนะปราณตะวันกระบวนท่าที่หนึ่ง ตะวันชิงพลบ พยา
ทันจิโร่สำเร็จแล้ว
โหประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อรู้งี้ใช้นานแล้วปราณตะวันแต่บอกตามตรงใช้โคตรยากเลย
มันยากกว่าใช้ปราณวารีตรงไหนเหรอ
มันก็ยากกว่าประมาณว่าถ้าใช้ปราณวารีก็เหมือนกับมึงวิ่งแต่ถ้าเกิดว่ามึงใช้ปราณตะวันน่ะก็เหมือนกับวิ่งโดยใช้ขาแค่ข้างเดียวเขย่งไปเนี่ยแหละมันก็ยากกว่ากันประมาณนี้แหละเหนื่อยกว่า
โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีเนาะ
แต่ถึงจะกำจัดอสูรได้แล้วก็จริงแต่เราก็ช่วยชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ไว้ไม่ได้สักคนเดียวแบบนี้น่าจะถือว่าเป็นความล้มเหลวนะ
เฮ้ยทันจิโร่ไม่ต้องคิดมากเราน่ะถูกส่งมาช้าเกินไปเราเพิ่งรู้อีกอย่างอสูรก็มีอยู่ทั่วเต็มไปหมดเรามาช่วยตรงนี้ตรงอื่นก็โดนอสูรโจมตีอยู่เหมือนกันเราไม่มีทางที่จะช่วยได้ทุกคนหรอกนะเว้ย
นั่นสินะ หน่วยล่าอสูรคงจะมีน้อยเกินไปทำยังไงถึงจะมีหน่วยล่าอสูรเยอะๆไปกลับไปที่บ้านเสาหลักแห่งไฟกันเถอะไปรายงานผลอิโนสึเกะมึงแบกเซนอิสึไปนะ
ใจเย็นๆเพื่อนกูเพิ่งโดนกัดมา
ไม่เป็นไร
เป็นสิเป็น
เสาหลักแห่งไฟพวกเรากลับมากันแล้วครับ
โอ้จริงเหรอเนี่ยกำลังเป็นห่วงอยู่เลย
ไอ้โกหก
เออก็ได้ไม่ได้เป็นห่วงหรอกเพราะรู้ไงว่าพวกนายสามารถทำได้คือเชื่อใจน่ะ
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดกูได้กลิ่นสตรอเบอรี่
เออก็ได้ไม่เชื่อใจแล้วก็ไม่คิดว่าจะรอดกลับมาเพราะว่าอสูรตัวนั้นน่ะระดับอสูรข้างขึ้นเลยนะเว้ยขนาดเสาหลักยังลำบากเลยแล้วพวกนายจะทำได้ยังไง
ก็จริงๆเราก็ไม่เท่าไหร่นะใช้ปราณตะวันฟันชับก็เสร็จเลย
อ๋อ เออจริงด้วยดิ นายมีปานตะวันนี่ทันจิโร่ เอ๊แต่ก็แปลกนะถึงแม้ว่าจะมีปราณตะวันก็เหอะมันก็ไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ถามจริงๆเถอะได้ไปเจออสูรตัวที่ฉันบอกจริงๆหรือเปล่าจริงดิจริงไม่เชื่อถามอิโนสุเกะดูใช่ไปเจอมาจริงๆเป็นอสูรลักษณะคล้ายๆกับตุ๊กตาผู้หญิงอะตุ๊กตาเด็ก
เออแล้วก็ไม่บอกรายละเอียดให้ชัดๆว่าเหมือนตุ๊กตา
เหมือนตุ๊กตางั้นเหรอ
อะไรมีอะไรทำหน้าตกใจ
ทันจิโร่เซนิสึเอโนสุเกะ
มีอะไรหรืออย่าบอกนะว่านั่นไม่ใช่อสูรข้างขึ้น
ใช่นั่นแหละอสูรข้างขึ้นแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
มันเป็นอสูรที่กำลังอยู่ในช่วงฟักตัว มันหมายความว่ายังไงอะอสูรที่อยู่ในช่วงฟักตัวก็หมายถึงว่ามันกำลังหลับอยู่มันแทบจะไม่ได้โจมตีอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่นอกจากกัดอิโนสึเกะแล้วก็แทบจะไม่ทำอะไรเลย
เข้าใจหรือยัง นั่นไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของอสูรข้างขึ้นตัวนั้นนะนั่นมันแค่เปลือก
อย่าบอกนะว่าไอ้ที่เราสู้กันแทบเป็นแทบตายคือตีแค่เปลือกมัน
เออดิจินตนาการถึงกล้วยนะไอ้ที่พวกเองตีไปน่ะคือเปลือกกล้วยแต่กล้วยน่ะยังอยู่ดีมีสุขอยู่เลยไอ้ยา
ไอ้ยา แค่เปลือกกล้วยพวกกูยังยากลำบากกันขนาดนี้แล้วร่างจริงมันจะขนาดไหน
ก็บอกแล้วว่าเป็นอสูรรูปร่างเป็นผู้หญิงสวยเฮ้ยทันจิโร่ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ไหวกูบอกเลยกูไม่ไหว
อิโนสุเกะมึงล่ะหัวหมูกูเน่าแล้วโทษทีที่ถามเฮ้ยทันจิโร่สงสัยว่าเราคงไม่มีวันจะเอาชนะอสูรข้างขึ้นได้ด้วยตัวของพวกเราเองหรอกเหมือนมดกับช้าง
ทำไมเสาหลักไม่ไปสู้เองวะ
แต่ไม่ต้องคิดมากนี่มันเป็นครั้งแรกของพวกนายระหว่างพวกนายกับอสูรข้างขึ้นระหว่างนี้มาฝึกพิเศษกันเถอะพวกนายยังพัฒนาไปได้อีกเยอะ
ฝึกพิเศษ กับใคร
ก็เสาหลักทั้งหกไง
ฝึกกับเสาหลักทั้งหก
ถั่วต้มแล้วพวกนายจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด
เซนยิสึเสาหลักมีหกคนเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายสักเท่าไหร่เอาล่ะพร้อมแล้วหรือยัง
นี่ไม่คิดจะให้พวกกูพักหน่อยเลยเหรอ